สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 31 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 โบคุมเปิดบ้านชนะโฮเฟนไฮม์ 3-2 วันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 เอาส์บวกแพ้เบรเมน 0-3 ไฟบวกแพ้โวฟบวก 1-2 บาเยิร์นมิวนิกเฉือนชนะแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 ไลซิกค่ะถล่มชนะดอร์ทมุนด์ 4-1 ขณะที่เลเวอร์คูเซนยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้นะคะเสมอกับสตุตการ์ด 2-2 คืนวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 มึนเช่นกลัดบักเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลิน 0-0 ไมล์ 05 เสมอโคโลน 1-1 และดาร์มสตัดแพ้ไฮเดนไฮม์ 0-1 ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 หลังแข่งขันสัปดาห์ที่ 31 เสร็จสิ้นไปค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 81 แต้มค่ะรักษาสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้อยู่ในขณะนี้นะคะส่วนไบเยิร์นมิวนิกตามมาเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ 31 นัด 69 แต้มสตุตการ์ดอันดับ 3 64 แต้มแอร์เบไลซิกอันดับ 4 62 แต้มบูรุเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่ 5 ค่ะ 57 แต้มไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่ 6 นะคะ 45 แต้มอันดับ 7 ไฟบวก 40 แต้มอันดับ 8 เอาส์บวกค่ะ 39 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 9 คือฮอฟเฟนไฮม์ส่วนอันดับ 10 ไฮเดนไฮม์นะคะ 37 แต้มเท่ากันกับอันดับ 11 คือเวเดอร์เบรเมนค่ะอันดับ 12 โวฟบวกมี 34 แต้มอันดับ 13 มึนเช่นกลัดบักนะคะมี 32 แต้มอันดับที่ 14 ค่ะอูนิโอนเบอร์ลินมี 30 แต้มเท่ากันกับอันดับ 15 คือโบคุมส่วนไมล์อยู่อันดับที่ 16 นะคะ 28 แต้มอันดับ 17 โคโลน 23 แต้มและดามสตัดอันดับที่ 18 มี 17 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 31 ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากไบเยิร์นมิวนิกนะคะที่ยิงนำดาวซัลโวในขณะนี้ถึง 35 ประตูแซอูกิราซีจากสตุตการ์ดยิงไป 25 ประตูโลอิสโอเปนดาจากแอร์เบไลซิกยิงไป 24 ประตูเดนิสอุนดาฟจากสตุตการ์ดค่ะยิงไป 18 ประตูและเอมิดินเดมิโรวิชจากเอาส์บวกยิงไป 15 ประตูทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ